สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนง่ายภาษาอังกฤษค่ะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะ เราจะมาเริ่มต้นฝึกแต่ง ฝึกอ่าน แล้วก็ฝึกแปลประโยคภาษาอังกฤษกันค่ะ เริ่มจากคำว่า can can คำนี้ถ้าเป็นคำกริยาจะแปลว่าสามารถค่ะ แต่ว่าถ้าคำศัพท์คำว่า can นี้หมายถึงคำนามนะคะ ก็จะแปลว่ากระป๋องนะคะ ต้องแยกว่าเราจะใช้เขาในการทำหน้าที่อะไร ในที่นี้เราจะใช้เขาเป็นคำกริยานะคะ กริยาช่วย แปลว่าสามารถค่ะ ไปดูวิธีการแต่งประโยคโดยการใช้ can ค่ะ I บวก can แล้วก็บวกกริยาช่องที่ 1 I ก็เป็นประธาน can ก็เป็นกริยาช่วย V1 ก็คือกริยาหลักนะคะ I can บวกกริยาช่องที่ 1 แปลว่าฉันสามารถจุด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 ตรงนั้นก็คือกริยาช่องที่ 1 ที่เราจะมาเติมนะคะ เป็นกริยาหลักว่าประธานก็คือ I น่ะ เขาสามารถทำอะไรได้ I can swim. I can swim. ฉันสามารถว่ายน้ำได้นะคะ อันนี้ก็แต่งเป็นประโยคได้เลย I can swim. ฉันสามารถว่ายน้ำได้ ก็ตรงคำว่า swim ก็เอาคำกริยาอื่นมาใส่ได้นะคะ เปลี่ยนเป็นประโยคอื่นๆได้ค่ะ I can ก็แปลว่าฉันสามารถแล้วใช่ไหมคะที่เราแปลไป swim ก็แปลว่าว่ายน้ำ พอมารวมกันก็แปลว่าฉันสามารถว่ายน้ำได้ ทีนี้ลองมาเพิ่มอย่างอื่นให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์มากขึ้นค่ะ เมื่อกี้เราได้ I can swim ไปแล้ว I can swim in the pool. In the pool คำว่า in นะคะ แปลว่าในเนาะ the pool ก็แปลว่าสระว่ายน้ำค่ะ ดังนั้นประโยคนี้จะแปลว่า ฉันสามารถว่ายน้ำในสระได้ ประโยคนี้เราสามารถเปลี่ยนประธานเป็นคนอื่นก็ได้นะคะ เปลี่ยน I ก็ใช้ you ก็ได้ You can swim in the pool. คุณสามารถว่ายน้ำในสระได้ค่ะ ต่อมา I can speak. I can speak. เมื่อกี้เราได้ I can ไปแล้วใช่ไหม I can แปลว่าฉันสามารถ ตรงนี้เราเอาคำกริยาอื่นมาใส่ ใช้คำว่า speak. I can speak. ฉันสามารถพูดได้ speak แปลว่าพูดนะคะ เห็นจุดจุดจุดข้างหลังไหมคะ เราสามารถเอาภาษามาใส่ข้างหลังคำว่า speak ได้ค่ะ ก็จะบอกว่าฉันสามารถพูดภาษาอะไรได้ค่ะ I can speak Thai. I can speak Thai. ฉันสามารถพูดไทยได้ ฉันพูดภาษาไทยได้นะ เปลี่ยนจากคำว่าไทยเป็น English English ก็คือฉันสามารถพูดภาษาอังกฤษได้นะคะ เราก็เอาคำศัพท์เป็นภาษาอื่นมาใส่ข้างหลังคำว่า speak ค่ะ ต่อมา you can sing. You can you แปลว่าคุณ คุณ can ก็คือคุณสามารถจุดจุดจุด sing แปลว่าร้องเพลงค่ะ คุณสามารถร้องเพลงได้ You can sing. ทีนี้ลองเพิ่มให้เป็นประโยคที่มีใจความสมบูรณ์แล้วก็ยาวขึ้น You can sing คุณสามารถร้องเพลงได้ on the stage. On the stage. On แปลว่าบนค่ะ the stage แปลว่าเวทีเนาะ คุณสามารถร้องเพลงบนเวทีได้นะคะ
ประโยคนี้ก็ไม่ได้มีอะไรต้องแปลซับซ้อนนะคะ You can sing ก็คือคุณสามารถร้องเพลงได้ on the stage ก็คือบนเวทีค่ะ ก็ประมาณว่าร้องเพลงดีร้องเพลงเก่ง ไปขึ้นบนเวทีประกวดร้องเพลงสิ
ต่อมา we can dance. We can dance ทีนี้เราก็คือประโยคนี้ก็คือเรามาเปลี่ยนประธานนะคะ เมื่อกี้เป็น I เป็น you ทีนี้ก็มาเป็น we ค่ะ we แปลว่าพวกเรา we can พวกเราสามารถ dance dance แปลว่าเต้นรำค่ะ พวกเราเต้นได้นะพวกเราเต้นรำได้ We can dance. We can dance. พวกเราสามารถเต้นรำได้ เห็นไหมคะประโยคนี้นะ จะมี can ที่เรารู้อยู่แล้วเนาะว่าเราจะมาฝึกแต่งประโยคโดยการใช้ can นะคะ หลัง can เป็นกริยาช่องที่หนึ่งก็คือคำว่า dance นะคะ We พวกเรา we can dance. We can dance แปลว่าพวกเราสามารถเต้นได้ in the party. In the party. In แปลว่าใน the party ก็คืองานเลี้ยง พวกเราสามารถเต้นได้ในงานเลี้ยง เต้นเลยในงานเลี้ยงเต้นได้ หรือจะเปลี่ยน party เป็นคลับ เป็นบาร์ก็ได้นะคะ They can run. They can run. They แปลว่าพวกเขาทั้งหลาย สามารถ run วิ่ง พวกเขาสามารถวิ่งได้ วิ่งตรงไหนดีนะคะ ลองมาเพิ่มประโยคนี้ดูนะคะ They can run in the park. They can run in the park. พวกเขาสามารถวิ่งในสวนสาธารณะได้ The park แปลว่าสวนสาธารณะค่ะ เห็นไหมคะ can เนาะ ตามหลัง can จะเป็นกริยาช่องที่หนึ่งนะคะ They can run in the park.
He can read. He can read. He เป็นประธาน can ตามหลัง can แปลเป็นกริยาช่องที่หนึ่ง read แปลว่าอ่าน He can read เขาสามารถอ่านได้ อ่านอะไรคะ He can read my cartoons. He can read my cartoons. เขาสามารถอ่านหนังสือการ์ตูนของผมได้ My แปลว่าของฉันใช่ไหมคะ My cartoons ก็คือของผมได้ ของหนูได้ ของเราได้นะคะ ของฉันได้ She can cook. She แปลว่าผู้หญิงเนาะ ผู้หญิงคนนั้น หล่อนทำอาหารได้ ผู้หญิงคนนั้นสามารถทำอาหารได้นะคะ Cook แปลว่าทำอาหารค่ะ Cook เป็นกริยาช่องที่หนึ่ง She can cook Thai foods. She can cook Thai foods. หล่อนสามารถทำอาหารไทยได้ ผู้หญิงคนนั้นสามารถทำอาหารไทยได้ ถ้าเราจะบอกว่าเราอะสามารถทำอาหารไทยได้ ก็คือเปลี่ยนจากคำว่า she เป็น I. I can cook Thai foods แค่นี้เองค่ะ เนาะ
ถ้าเรารู้คำศัพท์เยอะนะคะ เราก็สามารถแต่งประโยคได้หลากหลายเพิ่มมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นประโยคนี้จาก she ก็เป็น I. I can cook Thai foods หรือ I can sell Thai foods ฉันสามารถขายอาหารไทยได้ เราเปลี่ยนประธานเปลี่ยนคำกริยาก็แต่งประโยคได้เพิ่มขึ้นค่ะ
คำว่า it it แปลว่ามันนะคะ ใช้แทนสัตว์สิ่งของสถานที่ได้ ทีนี้ it can bite. Bite แปลว่า กัด It can bite มันสามารถกัดได้ แสดงว่าเป็นสัตว์นะคะ เป็นสัตว์หนึ่งตัวที่สามารถกัดได้ กัดอะไรดีนะคะ It can bite your hand. It can bite your hand. มันสามารถกัดมือของคุณได้นะ ถ้าไปสวนสัตว์นะ อย่าเอามือเข้าไปนะ เดี๋ยวมันจะกัดมือเธอได้นะ It can bite your hand. Mary can drive. Mary can drive. อย่างที่บอกค่ะ ตรงประธานเราสามารถใส่ชื่อคนลงไปได้ค่ะ Drive แปลว่าขับรถค่ะ เป็นกริยาช่องที่หนึ่ง Mary สามารถขับได้ Mary สามารถขับรถได้ ลองทำประโยคให้มันสมบูรณ์ขึ้นยาวขึ้นนะคะ Mary can drive a bus. Mary can drive a bus. Mary สามารถขับรถเมล์ได้นะ บอกหรือขยายความมากขึ้นว่าขับรถอะไรได้ ไม่ใช่แค่รถเก๋งนะ เขาขับรถเมล์ได้นะเธอ หรือจะเปลี่ยนกับคำว่า bus เป็น train ก็ได้ Mary สามารถขับรถไฟได้นะจ๊ะคำศัพท์คำต่อมาที่เราจะฝึกแต่งนะคะ ก็คือคำว่า will will แปลว่าจะค่ะ
ใช้พูดถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ
โครงสร้างก็จะเป็นประธานบวก will แล้วก็ตามด้วยกริยาช่องที่1นะคะ ประธานบวก will บวกกริยาช่องที่1 เหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ เหมือนคำว่า can นะคะ เราจะเริ่มต้นจากคำว่า I will ก่อนนะคะ I will buy. I will buy. Buy แปลว่าซื้อเป็นกริยาช่องที่1ค่ะ ฉันจะซื้อนะคะ will แปลว่าจะเนาะ ฉันจะซื้อ จะซื้ออะไรดี มันต้องมีคำอื่นนะคะ มาขยายว่าจะซื้ออะไรดีนะคะ เพื่อเป็นประโยคที่สมบูรณ์ มาดูค่ะ ใส่อะไรดี I will buy a new house. I will buy a new house. ฉันจะซื้อบ้านใหม่ New แปลว่าใหม่ house แปลว่าบ้านค่ะ เป็นตึกเนาะ I will buy a new house. ฉันจะซื้อบ้านหลังใหม่ ต่อมา will แต่งประโยคอะไรได้อีกบ้าง You will go. You แปลว่าคุณ will go จะไป go แปลว่าไป You will go คุณจะไป ไปไหน มาทำให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ค่ะ You will go. You will go to work. You will go to work. คุณจะไปทำงาน คุณจะไปทำงาน จะไปไหน จะไปทำงาน คุณจะไปทำงานไง We will work. We will work. We แปลว่าพวกเราค่ะ พวกเราจะทำงาน จุดจุดจุดทำงานอะไรดีคะ We will work together. We will work together. พวกเราจะทำงานด้วยกัน Together แปลว่าด้วยกันค่ะ We will work together.
They will have. They will have. They แปลว่าพวกเขา will จะ have แปลว่ามีค่ะ They will have พวกเขาจะมีจุดๆๆมีอะไร They will have money. They will have money. พวกเขาจะมีเงิน เนี่ย ถ้าเขาขายบ้านหลังนี้ได้นะ พวกเขาจะมีเงินนะ They will have money. He will meet. He will meet. เขาจะพบจุดจุดจุดเขาจะพบอะไร will ก็จะใช้กับประโยคที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ อย่าลืม He will meet her tomorrow. He will meet her tomorrow. เขาจะพบกับเธอพรุ่งนี้นะคะ เป็นเหตุการณ์ในอนาคต ก็เลยใช้ will นะคะจะ He will meet her tomorrow. มีคำว่า tomorrow เพื่อบ่งบอกว่าเป็นอนาคตค่ะ She will be. She will be. หล่อนจะเป็น She will be หล่อนจะเป็นจุดๆๆเป็นอะไรคะ She will be happy. She will be happy. หล่อนก็จะเป็นสุขใจนะคะ She will be happy. Be ตัวนี้ค่ะ ก็จะแปลว่าเป็นอยู่คือนะคะ เหมือน is am are เลยค่ะ
แต่ถ้าเราใช้เป็นกริยาหลัก
ตามหลังคำว่า will นะคะ จะต้องใช้ be เท่านั้นนะคะ ในความหมายที่ว่าเป็นอยู่คือค่ะ It will eat. It will eat. มันจะกินจุดๆๆกินอะไรคะ It will eat your apple. It will eat your apple. มันจะกินแอปเปิลของคุณนะคะ อาจจะเป็นหนู เป็นกระรอก เป็นกระต่ายอะไรก็ได้ค่ะ ที่เขาอาจจะขโมยกินแอปเปิลของเรา It will eat your apple. คำต่อมาค่ะ คำว่า should. Should แปลว่าควรค่ะ Should ประธานเป็นอะไรก็ได้นะคะ I you we they he she it เป็นชื่อคนนะคะ Mary James George นะคะ มาลี มานี มานะ ได้หมดค่ะ ที่เอามาเป็นประธานของประโยคนะคะ should แปลว่าควร ตามหลัง should ก็เป็นกริยาช่องที่หนึ่งเสมอค่ะ ประธานบวก should บวกกริยาช่องที่หนึ่งแปลว่า ประธานอันนั้นนะคะควรทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ต้องมาดูว่าประธานเป็นอะไรนะคะ ไปดูซิ I should read. I should read. ฉันควรอ่าน ควรอ่านอะไรดี I should read จุดจุดจุดฉันควรอ่าน I should read his message. I should read his message. ฉันควรอ่านข้อความของเขา His แปลว่าของเขา message ก็คือข้อความนะคะ I should read ฉันควรอ่าน his message ข้อความของเขา You should call. You should call. คุณควรโทร call นะคะ เป็นกริยาช่องที่หนึ่งนะคะ ตามหลัง should เนาะ คุณควรโทร จุดจุดจุดโทรอะไรคะ You should call 191. You should call 191. คุณควรโทรหา 191 เหตุด่วนเหตุร้ายนะคะ Call 191. แต่ถ้าเป็นเมืองนอกเขาจะใช้ 911 นะคะ หรือว่า 000 ก็คือ 03 ตัวค่ะ We should go. We should go. พวกเราควร go พวกเราควรไป ไปไหน We should go home. We should go home. พวกเราควรกลับบ้าน แค่นี้ค่ะ เอาคำว่า home มาใส่ข้างหลัง go ไปเลยค่ะ We should go home. พวกเราควรกลับบ้านนะ They should study. They should study. พวกเขาควรเรียน เรียนอะไรดี จุดจุดจุด
They should study English. They should study English.
พวกเขาควรเรียนภาษาอังกฤษ พวกเขาควรเรียนภาษาอังกฤษนะ หรือเปลี่ยนจาก they เป็น we ก็ได้ค่ะ We should study English. พวกเราควรเรียนภาษาอังกฤษนะคะ การแต่งประโยคก็อยู่ที่ประธานด้วยนะคะ
และกริยาของประโยคเพื่อบอกว่าประธานทำอะไรอยู่
He should sleep. He should sleep. ตรงนี้ประธานเปลี่ยนมาเป็น he should ควร sleep หลับ เขาควรนอน เขาควรนอน sleep นะคะ เขาควรนอน เขาควรจะหลับได้แล้วนะ ต่อมา she should eat. She should eat. หล่อนควรกิน กินอะไรดี She should eat จุดจุดจุด
She should eat veggies. She should eat veggies.
หล่อนควรกินผัก คำว่า veggie นี่นะคะ เป็นตัวย่อของ vegetable นะคะ ที่แปลว่าผัก เวลาพูดก็จะใช้คำว่า veggie ค่ะ She should eat veggie. หล่อนควรกินผัก It should put it มันควร put it should put มันควรวางจุดจุดจุดมันควรวางอะไรคะ It should put on the top. It should put on the top. มันควรวางไว้บนสุด on the top ก็คือบนสุดเลยค่ะ อะไรไม่รู้แหละ ควรจะวางไว้บนสุด อาจจะเป็นสตรอเบอรี่บนเค้กก็ได้นะคะ ควรจะวางไว้บนสุดนะ จะได้สวย คำต่อมา
ที่เราจะใช้ฝึกแต่งประโยคคือ
must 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 ต้อง แปลว่าต้องค่ะ โครงสร้างของ must เหมือนกันเลยค่ะ ประธานบวก must ตามด้วยกริยาช่องที่1เสมอจ้า แล้วก็มีกรรมตามหลังเนาะ ประธานบวก must บวกกริยาช่องที่1แล้วก็บวกกรรม ประธานต้องจุดๆๆนะคะ ถ้าประธานเป็น I I must go I must go ฉันต้องไป ไปไหนดี I must go จุดๆๆ to hospital. I must go to hospital. ฉันต้องไปโรงพยาบาล อาจจะไม่สบายหรือไปเยี่ยมใครนะคะ I must go to hospital. To hospital นะคะ ฉันต้องไปโรงพยาบาล You must take. You must take. คุณต้องทาน take นะคะ มาดูว่าถ้าเราใช้คำว่า take ในความหมายที่แปลว่าทานเนี่ย จะใช้กับทานอะไรดี You must take. You must take the medicine. You must take the medicine. คุณต้องทานยา the medicine แปลว่ายาค่ะ เป็นยาน้ำยาเม็ดอะไรก็แล้วแต่นะคะ เป็นยาค่ะ เขาจะนิยมใช้คู่กับคำว่า take นะคะ ไม่ใช้คู่กับคำว่า eat นะคะ You must take the medicine. คุณต้องทานยา We must drink. We must drink. พวกเราต้อง drink ดื่มจุดจุดจุด We must drink some milk. We must drink some milk. พวกเราต้องดื่มนมบ้าง some milk นะคะ นม ดื่มนม They must do. They must do. พวกเขาต้องทำ must แปลว่าต้อง do แปลว่าทำ พวกเขาต้องทำ They must do their homework. They must do their homework. Their แปลว่าของพวกเขานะคะ ของพวกเขาทั้งหลาย homework การบ้าน พวกเขาต้องทำการบ้านของพวกเขาต้องทำนะ ไม่ทำไม่ได้นะ ไปโรงเรียนโดนครูว่าด้วยนะ โดนทำโทษนะจ๊ะ They must do their homework. He must pass. He must pass. He must pass. เขาต้องผ่านจุดจุดจุดผ่านอะไรคะ He must pass the test. He must pass the test. เขาต้องผ่านการทดสอบจ้า The test แปลว่ามีการทดสอบนะจ๊ะ She must sign. She must sign. Sign เป็นกริยาช่องที่หนึ่งแปลว่าเซ็น หล่อนต้องเซ็น ผู้หญิงคนนั้นต้องเซ็น เซ็นอะไรดีคะ She must sign the contract. She must sign the contract. หล่อนต้องเซ็น contract ก็คือเซ็นสัญญาค่ะ หล่อนต้องเซ็นสัญญา She must sign the contract. ต่อมา It must be. It must be. มันต้อง be ต้องถูก ถูกอะไรอ่ะ It must be thrown away. It must be thrown away. มันต้องถูกทิ้งไปนะคะ มันต้องถูกทิ้งอะ thrown away ก็คือแบบทิ้ง ทิ้งไปเลย ทิ้งขว้าง ทิ้งไปไหนก็ทิ้งไปนะคะ The show must จุดจุดจุด The show must จุดจุดจุด คุ้นคุ้นไหม อาจจะเคยได้ยินบ่อย The show must จุดจุดจุด การแสดงต้องอะไรดีคะ ตามหลัง must ต้องเป็นกริยาช่องที่หนึ่งนะ อย่าลืม ประโยคที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆก็คือ The show must go on. The show must go on. การแสดงต้องดำเนินต่อไปนะคะ ก็เป็นสำนวนเป็นวลีเนาะประโยคนี้ ก็จะแปลว่าไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น เราก็ต้องดำเนินสิ่งที่เราทำอยู่ต่อไปเนี่ยให้มันจบให้มันเสร็จสิ้นไปตามความรับผิดชอบของเราค่ะ The show must go on. โอเคค่ะ ลองเอาไปฝึกใช้กันนะคะคำศัพท์เหล่านี้นะ เป็นคำศัพท์ที่ควรรู้นะคะ เพราะว่าได้ใช้จริงในชีวิตประจำวันเลยค่ะคำศัพท์เหล่านี้เนาะคำว่า can will should must มีคำว่าอะไร นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้กด Subscribe นะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปสอนภาษาอังกฤษที่เข้าใจง่ายนะคะ อธิบายให้เข้าใจกันไปเลยค่ะ ที่ช่องนะคะ เรียนง่ายภาษาอังกฤษนะจ๊ะ หรือไปกดไลค์ กด follow กดติดตามที่เพจเรียนง่ายภาษาอังกฤษค่ะ จะเอาคำศัพท์ไปลงโพสต์ไว้ในเพจนะคะ ตามไปจดคำศัพท์ได้ในเพจเลยค่ะ หรือแอดไลน์มาคุยกันได้ที่ @59abc นะคะ Thank you for watching. See you next video. Bye.